สวัสดีครับวันนี้กัปตันศรีขุนหาญ พบกันอีกครั้งครับที่สวนยางพารา วันนี้จะมาอธิบายเรื่องตลับยากันยุงครับวันนี้มี2แบบให้มาเลือกนะครับ อันหนึ่งเป็นแบบที่พลาสติกและข้างในมีอลูมิเนียมรองอยู่ ตัวนี้ การใช้งานก็คือ1เอายากันยุงมาเสียบข้างในใส่เข้าไปครับในร่องของเขาก็จะล็อกกันเองหมดครับตัวนี้ไม่หายไปไหนนะครับ แล้วฟันก็ออกมาทางรูนี้ครับข้อดีของตัวนี้รุ่นนี้ก็คือเมื่อต้องการจะดับ ให้มันประหยัด ยากันยุงเราก็ปิดปุ๊บโอเคมันก็จะดับไปเลยครับนะครับฟันจะไม่ออก ส่วนข้างหลังมีที่เกี่ยว ไว้สำหรับไม่ให้ไฟไหม้เสื้อนะครับบางรุ่นมันจะมี ฟันขี้เถ้าออกมาทางข้างหลังนี้ทำให้เกิดไหม้ตาม กางเกงของเรานะครับตอนนี้ก็จะตัดปัญหาพวกนี้ออกไปนะครับนี่คือรุ่นที่สามารถดับไฟได้นะครับ ส่วนรุ่นนี้เป็นรุ่นเก่า นะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ประหยัดนะครับไฟก็ออกมาทางข้างนี้เหมือนกันส่วนข้างหลังก็ไม่ไหม้เสื้อเหมือนกันนะครับ เราก็มีที่แขวนไว้ตรงนี้นะครับสำหรับผูกมัดติดกับกางเกงของเรานะ ตัวนี้มีปุ่มกด ล็อกไว้เพื่อไม่ให้ยากันยุงมันเคลื่อนนะครับ เราก็ใส่ไว้ที่ปุ่มรูของเขาก่อน ปุ๊บ มันจะมีเดือย2อันที่เป็นนูนๆมานี่นะครับ เพื่อจะล็อกยากันยุงให้มันอยู่ในตำแหน่งไม่เคลื่อนมันจะนิ่งอยู่อย่างนั้นครับยากันยุงก็จะไม่เคลื่อนไปไหนไม่หักไม่อะไรครับ เวลาเลื่อนเวลาเราใช้งานมันก็จะติดได้หมดทั้งอันครับโดยที่ยากันยุงไม่หัก